สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับช่องโอสุขีเคย วันนี้ครับโอมารีวิวช็อกโกแลตของมิสเตอร์บีจากคลิปที่แล้วที่โอ๊ตรีวิวช็อกโกแลตของมิสเตอร์บีที่เป็นรสเนยถั่วนะคะทุกคนที่โอ๊ตพูดผิดในคลิปว่ารส original แต่จริงๆแล้วคือรสเนยถั่ว ครั้งนี้โอ๊ตมารีวิวรสรสรส ALMOND นะคะทุกคนดูซิจะเป็นยังไง โอว่าอันนี้น่าจะไม่ไม่ไม่น่าจะละลายเหมือนเดิม โอ้ซิจะเป็นไง หนึ่งติดโอ้ ดูมันก็ลักษณะเหมือนเดิมนะแต่แต่ว่าดูข้างหลังเห็นปะมันมันจะเหมือนแบบว่าแบบ มันมีแบบมันมีแบบอัลมอนด์อยู่นะ ลองหักดู คิดว่าครั้งนี้จะหักได้ดีนะ เออ นี่แหละค่อยสมบูรณ์แบบหน่อย เออ อย่างนี้นะทุกคนมาลองชิมกัน แข็ง อืม มันเป็นอัลมอนด์ข้างใน ข้างข้างนอกข้างนอกช็อกโกแลตที่แบบค่อนข้างที่จะหวานแล้วก็คือคือข้างในเป็นอัลมอนด์ อืม ครับโอคิดว่ารสเนยถั่วอร่อยกว่า ลองลองชิมดูนะ ได้ไหม อ๋อไม่ได้ถือกล้องอยู่โอเค อร่อยนะแต่โอคิดว่า โอเป็นคนที่ไม่ชอบกินรส คืออัลมอนด์อยู่แล้ว แต่ว่าโอคิดว่ารสเธออร่อยกว่า ถ้าคลิปนี้ถึงสิบไลค์โอจะ รีวิวอย่างต่อไปน่าเป็นช็อกโกแลตเหมือนกัน แต่แต่ไม่บอกว่าช็อกโกแลตอะไร โอเคไหม บ๊ายบายดูกดแชร์แชร์ให้โอนะครับทุกคนบ๊ายบายดูช็อกโกแลตไม่ได้พีซ โอ้ my god บ๊ายบาย